ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีครับ มาส่งกำลังใจให้ครับค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณวาสนา ไม่รู้เนาะค่ะ น้องไม่รู้ค่ะ น้องไม่ได้ไปทำอะไรเลยค่ะ เหมือนไลฟ์ไปเฉยๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องแสงดาวค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องแสงดาวค่ะ เป็นมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ผมทำมาหกเดือนคือกันเด้อ บ้านเลขที่สิบเอ็ดค่ะ คุณแสงดาวเหมือนเดิมค่ะ คุณแสงมณียิ่งนอกกำลังรับชมค่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจอ่าน stream เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องปอค่ะ น้องปอผ่านแล้วเนาะค่ะ สบายแล้วค่ะน้องปอค่ะ เพื่อนๆคงง่วงนอนค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะค่ะ ค่ะ เพราะว่า กะ สุดาพรเนาะค่ะ หรือว่าตอยเนาะค่ะกะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ายังติดลูกติดหลาน ค่ะที่กำลังรับชมค่ะ ตื่นแต่เช้าจังเลยน้องฟังน้องเพิ่งตื่นค่ะพี่ค่ะ ตื่นเช้าทุกวันค่ะหลานตอนนี้หลานน้องคิรินก็ตื่นเขาพูดอะไรล่ะ ผู้เฒ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ค่ะ อยู่กับบ้านเนาะเป็นแม่บ้านแล้วก็ไม่ มาคุยกันหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งหลับ อย่าเพิ่งหลับ ค่ะค่ะค่ะ นี่แหละสิ่งที่เราไม่รู้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีครับ มาส่งกำลังใจให้ครับค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณวาสนา ทีแรกน้องก็อาจจะทำไม่เป็น พอน้องไลฟ์จบปุ๊บน้องก็กดเสร็จสิ้นเลยเสร็จ เมื่อคืนนี้ก็ พี่ต้อยยาวเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ เพื่อนๆเข้ามาพี่ต้อยก็ได้ยาวเลยค่ะพี่ ค่ะ ถึงโสก็แนะนำก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ พูดไม่เหมือนกันนะคะ น้องก็ น้องสุดาพรก็ไม่รู้จุดนี้เหมือนกันหนึ่งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะผ่านก่อนใคร แต่ว่าพี่ต้อยว่า น้องแสงดาวคงจะผ่านก่อนพี่ต้อยค่ะ ค่ะ คุณพี่สุรพลคะบางทีถ้าน้องน้องไม่ติดขัดอะไรก็ถ้า สะดวกก็หลังไปส่งน้องคิรินค่ะค่ะ ทีค่ะ เพราะว่าพี่สุธาพรแล้วก็หรือว่าพี่ต้อยเนาะค่ะ ก็ติดอาจจะติดขัด บ้างค่ะ เพราะว่า ค่ะแชร์ละค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อยู่ที่บ้านนี้ก็มีอยู่สาม เพื่อนเข้ามาเยอะ พอตรวจสอบมีเพื่อนบอกให้ลบ ใช่หรือเปล่าคะ น้องเสียงดาวค่ะ ขอบคุณว่าแชร์แล้วสามวันให้ลบ ให้ลบเลยค่ะ คุณย่านายใช่ถูกต้องก็ไม่ใช่ยอตัวเองตัวเองก็ขยันอยู่ค่ะทั้งไลฟ์วันละรอบสองรอบถึงเพื่อนอาจจะไม่ได้มามากแต่ก็บาง พี่อนันต์ปตตค่ะไม่กวาดพลาสติกค่ะสวัสดีครับแวะมาทักทายส่งกำลังใจตอนเช้ากันนะคะ ว่าคุณพี่สุรพลเปิดบ้านเวลาไหนคะพี่ขออนุญาตก่อนเด้อครับ ขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่สุรพลค่ะ เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดเนาะเพื่อนเพื่อนไปไหนหมด <laughs> ตื่นหรือยังเนาะ ค่ะรับหัวใจค่ะพี่ต้อยก็รับหัวใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ยาต่อไปก็คงจะรอยืนยันค่ะพี่ ค่ะค่ะดีใจด้วยค่ะน้องพิชยาน้องก็ ได้ยินเสียงกบ ค่ะมีทั้งเสียงกบมีทั้งเสียงเขียด มีหลายๆเสียงค่ะ ครบสองชั่วโมงค่ะ ก็เลย รวดเดียวถึงสองชั่วโมงค่ะ สงสัยเพื่อนๆเขาก็จะ เพราะว่า เด็กบางทีแล้วก็ไม่ไม่สะดวกที่จะทำอะไรหลายอย่างค่ะ แต่ก็ วุ่นๆกับลูกหลานค่ะช่วงเช้าๆค่ะ ก็ต้องกราบ